วันนี้กับสวัสดี FC แล้วก็ผู้ติดตามรับชมนะครับ ทางช่องศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์ วันนี้ก็เดี๋ยวจะเอาโฟล์คลิฟต์นะโอ้โห คันนี้สรุปขายนะ ไม่ได้เก็บไว้นะครับโฟล์คลิฟต์คันนี้แต่ วันนี้จะมาลองยกนะ ปกติยกไม่ค่อยขึ้นนะพวกใน2 ตัน 5อย่างเงี้ยเพราะว่ากำลังมันหมดแล้ว นะเดี๋ยวจะเอาคันนี้มายกดูครับว่าจะขึ้นไหม นะฮะ3 ตัน ยก3 ตันเนี่ยเดี๋ยวเราจะตัดคันหน้า คันล็อกกี้ตัวนี้ให้ลูกค้านะครับ พอดีลูกค้ามาจากชุมแพ โอ้มากบริบ ฮะ มากวะ โอ้ยห้างก่อนเออ โอ้สไลด์ง่าโอ้สไลด์ง่า เดี๋ยว มาเทียบอันนี้เข้าไปนะ เทียบอันนี้เข้าไปนี่ เดี๋ยวซอเขาเลิกได้ซอเขาเลิกทึกมาน้ำเด้ พอ เดี๋ยวซอเขาเลิกเด้ซอเขาเลิก มันแหล่ถือหมอน้ำเด้ ตัวนี้เป็นคันหน้า ใหญ่เลยนะตัวนี้ลูกค้าหาเยอะนะครับคันหน้าตัวนี้ แล้วก็คันนี้ก็ขายครับ รถสวยๆเลยเครื่องดีเซล ยก3 ตันสูงเสาสูง3 เมตร นะระบบเบรกมือมีนะ ระบบเบรกมือระบบเกียร์ ระบบเบรกมีครบนะฮะรถไม่เยิ้มไม่ซึมเลย เครื่องนี่แห้งเลยเนี่ยดูตูดมันใหญ่ๆเลยครับ3 ตันทรงสวยนะนิสสันตัวนี้นะฮะ ยางก็ยางตันนะฮะยางตัน แต่เสียดายอย่างเดียวมันยกได้ต่ำมากนะ3 เมตรก็ เพียงกระบะนะฮะสูงกว่ากระบะรถ10 ล้อตัวนี้นิดนึงเอง ไอเกียร์ โอ้ยึกยึกยักยักยึกยึกยักยักโอ้ โอ้ ติดเบรกมือว่ะ มันเป็นอย่างไร เกียร์ออโต้ทีนี่ เอาเกียร์ออโต้ว่ะนึกว่าเกียร์ธรรมดา โอ้เกียร์ออโต้ครับ นึกว่าเกียร์ธรรมดา
อย่าไปนะถอยออกไป การเอามือไปลูกไปลูกขาดทางมันตอนถอยมากันนะ เกียร์พุ่นเนี่ย การถ
อ๋อ คันนี้ก็ตัดแล้วนะครับใครอยากได้เฟืองท้ายนะ เฟืองท้ายหัวเก๋งชุดกระบะแต่มันเป็นยิงหน้านะ ที่ยิงหลังนะยิงหน้าเป็นรุ่นเก่าแล้วก็พวกพวงมาลัยนะเหลือพวงมาลัยพวกถังน้ำมันเบรกกระเทยกรองอากาศ นะคัสซีใหญ่เลยนะ13 นิ้วนะ คัสซีเทียม ชุดสองเพลา สองเพลานี่น่าจะมีคนจองแล้วนะแต่ยังไม่ได้จำ จองแต่ยังไม่จำนะฮะ ก็ ลองมาดูครับ ชุดสองเพลา 240น้ำมันตรงนี้คือเป็นน้ำมันที่ ออกจากกระบะดำนะไม่ได้ใช่ว่าเป็นเฟืองท้ายมันพังนะครับ คัสซีก็หน้า13นะครับแต่มันมีกินอันนี้อยู่นะนี่ รอยกิน แหนบหน่อย นะเครื่องเกียร์ไม่มี เครื่องเกียร์ไม่มี มีสโลด้วยนะสโล มันเป็นของล็อกกี้เลย ตัวนี้เบรกกระเทยครับ ตัดสแลกเลยนะตัวนี้นะฮะ ลูกค้ามาจากชุมแพรออยู่ อ๋อเป็นเกียร์ออโต้เนาะ เอายกปลายนี่ได้อยู่2 ตันกว่า น่าจะอยู่ถ้ายกไปปลายนี่ได้เท่าไหร่ มีแผ่นเพจบอกอยู่นี่ฮะได้2 ตัน 1ถ้ายกกลางๆนี่ได้2 ตัน 5ถ้ายกใกล้ๆ ได้3 ตัน เอา2 ตัน 5จะยกขึ้นไหม โอ้ โอ้โห โอ้โห ยกขึ้นเลยนาย ยกขึ้นบ่
มันก็พิจารณาเอาเนาะก็เบิ่งว่ามัน บ่หลังมันมีแต่ห้องบ่หามันไหลไปพุ่น แต่มันแงนหน้าบ่ได้
ตายบักเล็บมือนี่ <laughs> อ๋อคลิปตอนที่รีวิวก็แจ้งไปว่า เป็นเกียร์ธรรมดานะไม่ใช่นะครับเป็นเกียร์ออโต้นะตัวนี้ ทางหมอน้ำเลยไหม เฮ้ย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 โอ้ ขึ้นนะครับ ยกไปปลายขึ้น โอ้โหแต่งาคดเลย งาคดเลยอ่ะ โอ้ฮอน อ่ะก็ใครหาอยู่ นะฮะสำหรับ อะไรของล็อกกี้นะก็แยกขายหมดนะฮะ แล้วก็พวกลิฟก็ขายนะพวกลิฟไม่ได้ใช้